ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ได้พี่น้องเด้อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย สรุปเลยนะพี่น้องสรุปโค้งสุดท้ายเลยพ่อแต้มสิให้ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับนี่แหละครับงวดงวดที่ผ่านมาพี่น้องเลขรัฐบาลไทยเฮาออก สี่แปดสองเก้าหกสอง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเบิ้งสูตรน้ำกันก่อนพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาก็ออกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะสี่แปดสองเก้าหกสองล่างออกศูนย์ศูนย์ นะครับ พอแต้มสรุปไปเลยได้พี่น้องเด้อสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยเป็นบนทั้งบนทั้งล่างในชุดเดียวกันจบเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเบิ้งเลขล่างก่อนนะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็มีสูตรเข้าสูตรหลุดนะพี่น้องเนาะก็ธรรมดา นะครับพอแต้มเสียแต่สูตรมันเข้ามาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะพี่น้อง เจ็ดเก้าศูนย์กับมาศูนย์นะครับ งวดนี้มันได้สาม ห้าหก นะครับ อันนี้คือสูตรแรกได้พี่น้องเด้อพอแต้มเสียเบิ่งสาม ห้าหกนะครับ
ของข้างเอง
ครับ อันนี้สามห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสองสามสี่ที่พ่อแต้มออกไป งวดนี้หกเจ็ดแปดสิบรู้ว่าเดินต่อบ่ นะครับเอาแต่สูตรมันเข่าพี่น้อง สูตรนี้ก็หลุด เก้ากับสามก็หลุด ครับสูตรนี้เข่าพี่น้อง แปดกับเก้า งวดที่ก่อนมาเก้ากับศูนย์กับมาศูนย์นะพี่น้องเนาะมาล่าง นะครับงวดนี้ได้แปดกับเก้า นะครับ งวดนี้สูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมากับไปไปบน ครับหกนี่ไปบน นะครับ สูตรนี้เจ็ดกับศูนย์ ก็มาศูนย์นะพี่น้องเนาะเลขล่างโดยเฉพาะได้พี่น้องเนาะงวดนี้มันได้ศูนย์กับสาม นะครับ ครับงวดสูตรนี้ได้เจ็ดเก้าศูนย์กับมาศูนย์ งวดนี้มันได้สามห้าหก สังเกตเบิ่งนะพี่น้องเด้อส้นกันมันมานะครับศูนย์ส้นศูนย์เห็นบ่ครับศูนย์กับเจ็ด ส้นกันกับมาศูนย์ ครับงวดนี้ศูนย์สามสามห้า หกส้นสาม นะครับ ครับแต้มก็เสเบิ่งนะพ่อแต้มพ่อแต้มสิบ่เขียนนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ เจ็ดกับศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์กับมาศูนย์ ครับงวดนี้สามกับหก ส้นสาม นะครับ หลายสูตรอยู่พี่น้องที่มันเข้า ครับอันนี้กับแปดกับศูนย์ กับมาศูนย์ หนึ่งกับสาม เบื้องแล้วพี่น้องสาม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  นะครับ แต่พอแต้มจะเอาเป็นบนล่างไว้เลยนะพี่น้องเนาะ ทั้งบนทั้งล่างในคลิปเดียวจบนะครับ เห็นไหมครับเนาะ วันนี้เลขวิ่งพอแต้มสิมีอยู่ คือสูตร เห็นปะครับ งวดก่อนกับเก้ากับศูนย์กับมาศูนย์งวดนี้แปดกับเก้า นะครับก็สิมีในนี้อยู่ นะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่งพยพี่น้อง พฤศจิกายนพย ครับ ครับบนล่างไปเลยพี่น้อง สามกับเก้านะครับ
มาแม่ก็ไปกินน้ำเถอะเกิน เอากันมานี่นะ นั่นลูก ไถมาเรียก ลูกไถไงมาเรียก ไงมาเรียกอุ้ย ลาจานบ่ แล้วก็รถไถมาดัง
สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้านะครับบอบอเอาหลายหางพี่น้องบันที่เก้า แต่ว่าตัวนี้ให้สี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง
อิหยังล่ะหำคือดีใจคักแท้
ครับเอา เอาหกหางสำนีพี่น้อง
นี่นะมากินอะไรละ แกเป็นเสียงนี้เราเสียน้อย
กลับตัวด้วย ครับ
ลางามเสียง
พ่อแต้มสิบ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดกับพิจารณาเอาเลขหกหางพี่น้อง ครับเป็นบนเป็นล่างนะครับมีแค่นี้ นะครับ เอาควายเข่าควายแตกเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอ เน้นย้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำทางช่องตะวันพาโชคเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม